สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูโคกหนองนา ไม่ใช่ใครครับวันนี้เป็นพื้นที่ของผมเองครับ บนเนื้อที่3ไร่แล้วก็จะเป็นโคกหนองนาขนาดเล็กสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆแล้วก็ต้องการที่จะขุดแบบไม่ลึกใช่หลายๆคนกลัวในเรื่องของมันลึกเกินแล้วมันจะอันตรายนะก็ตอบโจทย์ได้นะครับไม่ต้องการทำสระแต่ทำเป็นคลองเห็นไหมครับ ไม่ใช่เพียงแค่คลองสี่เหลี่ยมธรรมดาแต่ก็จะเป็นคลองเลี้ยวลดคด ที่มันเป็นรูปนั่นรูปนี่นะครับก็จะเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งในการที่จะทำเกษตรสมัยใหม่แล้วก็จะเป็นเกษตรแบบเชิงท่องเที่ยวนะครับวันนี้ พามาอยู่กับผู้รับเหมาเลยด้วยกันครับ
น้ำตก พามาเที่ยวน้ำตก
พามาเที่ยวน้ำตกนี่ครับ ขุดปุ๊บนี่ผมมีโซลาร์เซลล์อยู่แล้วครับนี่ครับการที่จะทำแบบน้ำตื้นๆท่านจะต้องมีระบบน้ำนะครับอาจจะเป็นที่ใดก็ได้นะครับอย่างเช่นของผมเนี่ย
ต้องเติม
เห็นไหมครับมีน้ำตกลงมาเลย
สวย
นะครับเป็นหินแบบโอ้โห
ธรรมชาติ
มันหายากนะครับที่ขุดแล้วเจอหินแล้วก็แบบหินแบบตื้นๆด้วยนะครับนี่ลงไปเพียงแค่ระดับหัวเข่าก็เจอหิน พอปล่อยน้ำลงไปเนี่ยครับคือความสุข น้ำตกในโคกหนองนา ครับ สวัสดีท่านผู้ใหญ่ครับ
น้ำตกโดยไม่ต้องแต่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เจอผู้รับเหมารถของท่านผู้ใหญ่แต่คนขุด
คนขับ
เสี่ยเษมรถขุด
<laughs> คนขับ เสี่ยเษม
<laughs> เนี่ยพามาดูกันครับบนเนื้อที่ของผมจะอยู่ที่ประมาณ3ไร่ขุดไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ครับ ขุดแบบเล็กๆเป็นคลองเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้จะเน้นในเรื่องของพื้นที่ในการที่จะปลูก พืชผลทางการเกษตรนะครับประมาณนี้หลักการเป็นยังไงครับท่านผู้ใหญ่นี่ มันเหมาะสำหรับแบบไหนยังไง
หลักการก็คือ เรา ประหยัดงบครับทำแบบนี้แต่เราต้องเติมน้ำตลอดเพราะว่า
มันไม่ลึกเนาะ
มันไม่ลึก แต่ถ้ามีโซลาร์เซลล์แล้วก็ ตอบโจทย์เลยครับเพราะว่า อันนี้ เพิ่งเปิดเมื่อเช้าเนาะ
เปิดเมื่อเช้าครับ
นั่นแหละ
นี่ครับเพิ่งเปิดเมื่อเช้าเอง
แค่ 3 ชั่วโมง
ประมาณนั้นเลยครับนี่
3 ชั่วโมงเต็ม
ก็คือพอตื่นเช้าขึ้นมามันก็ไหลเองนะครับ
ครับนั่นแหละ ใสด้วยครับ
แต่ เมื่อวานก็เปิดไว้
อีกอย่างหนึ่ง เราอาจจะเปิดแค่ข้างบนเพราะมันจะซึมไปข้างล่างถ้าเป็นลักษณะพื้นที่ลาดชันเหมือนของอาจารย์PAKORN
แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเนาะ
ครับนั่นแหละ
แล้วก็มีคนสงสัยถามว่าถ้าในกรณีที่การขุดลักษณะเช่นนี้นี่ขุดไม่ใหญ่แบบเล็กๆเนี่ย การขุดงบประมาณเนี่ยมันจะคิดยังไงครับท่านผู้ใหญ่นี่
ก็อยู่ที่เนื้องานด้วยครับถ้าประมาณนี้ก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 25,000 ต่อไร่
25,000ต่อไร่
ครับผม
เดี๋ยวพาท่านผู้ใหญ่เดินไปดูรอบด้านนู้นกันหน่อยครับ
ครับผม
เดินไปด้านนู้นเลยครับ
ทางนี้เนาะ
ตรงนี้เท่าที่เห็นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ2ไร่กว่าๆนะครับเนี่ย
ครับผม
ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 ประมาณนั้นแหละนะครับ
นี่ดิน
ตามที่เห็น แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องให้ผู้รับเหมาให้ท่านผู้ใหญ่ให้เสี่ยเษมนี่ไปดูก่อนอย่างผมนี่คือ ปล่อยให้เขาจัดการให้เลยนะครับเขาก็จะรู้ว่าบริเวณส่วนไหนมันควรที่จะเป็นยังไงนะครับคลองควรที่จะอยู่ตรงไหนแล้วก็ นี่ครับตามที่เห็น
พื้นที่ตรงนี้ คือถ้าเราขุดลึกกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วครับ
ครับผม
ครับนั่นแหละเพราะว่าอย่างหนึ่งเป็นหินเนาะ
ครับผม
เป็นลูกรังเป็นที่ แต่
มันเป็นหินใหญ่เลย
ครับหินแบบ เจาะต่อไปไม่ได้แต่ผมแปลกที่ว่า ใน หินมีลูกรังมันมีความชื้นอยู่พอเราขุดไปปุ๊บดูน้ำ
เจอน้ำเลยเนาะ
ขับน้ำออกเลยนั่นแหละ
น้ำออกมาเลยครับอันนี้คือไม่ใช่โซลาร์เซลล์นะครับ
ไม่แปลกใจเลยที่ว่า ถ้ามีหินมีอะไรต้นไม้จะ สามารถขึ้นได้ตามซอกหินเนาะ
ครับผม
นั่นแหละนี่ที่มาของ
เอาชัดๆเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยท่านผู้ใหญ่ที่ขุดเมื่อกี้แล้วเราเห็นน้ำเนาะ
ครับ
นี่ครับ
น้ำออกมาเหมือนกับ ลึก 4-5 เมตรเลย
ตรงนี้จะเป็นหลุมขนมครกครับนี่ หลุมขนมครกเห็นไหมครับขุดปุ๊บนี่น้ำซึมออกมาเลยถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรจากบริเวณฝั่งด้านนู้นครับที่เขาปลูกมันแล้วก็ทิ้งไว้แห้งๆนะครับมันก็จะ พูดตรงๆก็คือ
รอดูครับกล้วยจะขึ้นเร็วกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าเขาได้ความชื้นจากคลองไส้ไก่
ครับผม
ที่เราทำนี้
รอดูรอชมนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่ต้นแบบนะครับสำหรับคนที่ต้องการขุดโคกหนองนาแบบมินินะครับต้องการที่จะขุดแบบไม่ใหญ่แบบตื้นๆนะครับ
ใช้งบประมาณประหยัดครับ
โคกหนองนาราคาประหยัดเนี่ยมาดูกันครับ
นี่ น้ำออกตามเลย
นี่ครับขุดปุ๊บน้ำออกเลยครับ
อันนี้เจอหินแล้วครับนี่หิน ขุดลงไปไม่ได้อีกแล้วพอเจอหินก้อนใหญ่หินดาน
นี่ครับ
แต่น้ำดีมาก
ไม่คิดว่าที่สูงๆจะเจอน้ำนะครับเนาะ
ครับนั่นแหละเขาแปลกเหมือนกัน
นี่
ถ้ารู้อย่างนี้
<laughs> นู่นนะครับคนขุดอยู่ด้านนู้น
ได้คนขับคนใหม่ครับวันนี้
<laughs> ก็มาดูหน้างานแล้วก็ดูลักษณะการขุดโคกหนองนาจะเรียกว่ามันไม่ใหญ่ครับ
ตัวนี้ลึกประมาณ
มันเป็นแบบพอดีพอดี
1.50 เมตรครับ 1.50 เมตร 50
มา ตรงนี้ประมาณ 1.50 เมตรนะครับประมาณนั้นอันนี้คือ
เมตร50 นั่นแหละดู
สำหรับเราไว้เก็บน้ำเนาะ
เจอหินแล้วครับฟังดูแล้ว นี่เลี้ยงปลาได้เลยครับโอ้ใสแป๊บเดียว
ครับผม อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราปลูกมันไม่ได้เราก็จะใช้เลี้ยงปลา
ครับเลี้ยงปลา
นะครับแล้วก็น้ำที่เราเลี้ยงปลาเราสามารถที่จะสูบใส่สวนเกษตรได้
นั่นแหละ
มันก็จะกระจายความชื้นไปด้านนู้น
มันอยู่ตื้นแบบนี้แหละดีมันจะได้กระจายความชื้นเนาะ
ครับผม
นั่นแหละไม่ลึก
นี่ครับ เจอหินแล้วครับกุ๊กกักกุ๊กกักเลยได้แค่นี้เลยครับความลึกของมัน นี่ครับถ้าสนใจไงครับรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับทั้ง ของท่านผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็ของนู่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนขุดดูหน้าตาคนขุดหน่อย เสี่ยเษมรถขุดครับวันนี้ โอเคครับ
<laughs>
ประมาณนั้นเลยนะครับ
คนรูปรอ
<laughs>
<laughs>
โอเคนะครับรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับสำหรับคนที่สนใจโคกหนองนาขนาดเล็กนะครับอยู่ที่งบประมาณก็อยู่ที่ประมาณนะครับประมาณไร่ละ 25,000 ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่ท่านผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับแล้วก็ เสี่ยเษมรถขุดนะครับลองโทรไปสอบถามดูสำหรับวันนี้ก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงครับผม
มีน้อยทำน้อย
ครับผม
ครับ
ตามกำลังที่เรามีเนาะ
ครับ
ครับผม ตอบโจทย์ได้สำหรับคนที่มีที่น้อยๆแล้วก็ทุนไม่มากพอดีพอดีนะครับ
ครับผมทำนะ จริงๆทำขนาดนี้แหละมันจะประสบความสำเร็จ ทำเวอร์ไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของเขานั่นแหละนะครับ
จุดประสงค์ของเขาแต่
บางครั้งสำหรับคนที่เขามีทุนเยอะเขาก็ มีทุนจ้างทำนั่นทำนี่ก็ได้แต่ของเราก็คือเราทำเองครับก็คงจะประมาณนี้